ทำคิ้วประมาณนี้โอเคใช่ไหมครับ คือ ช่วงนี้ทำทำหลายอย่างครับ แต่ก็โอเคทุกอย่างทุกอย่างเป็นไปตามที่เราวางไว้อยู่ อืม ทำงานหนักไหมทำงานหนักมากแต่ว่าก็คุ้มค่ากับสิ่งที่ตัวเองจะได้รับ โอป้าครับขอบคุณนะครับ โอป้าบอนี่ โอป้าบอนี่นี่นี่โอป้าบอนี่ นี่โอป้าบอนี่โอป้าบอนี่ สีผมเสียอะไร ตักสียังหรอพี่น้องเขาบอกว่าถือ เพิ่งไปดูเขาตั้งเวทีมาใหญ่มาก <coughs> โทรตามก่อนอำเภอพลเมื่อเลียง ป๊อกกี้อย่าลืมไลฟ์สดขายตั๋วเด้อ แพนขยายสาขานะครับ ขยายสาขาไปอยู่กรุงเทพเร็วนี้กำลังกำลังหาทำเลอยู่สาขาสองฟินคลับสาขากรุงเทพสาขาสองเพราะสาขาหนึ่งถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเกินความคาดหมายฟินคลับขอนแก่นนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของ การเปิดผับเนาะ ในแล้วมาเปิดคลินิก ความงามตอนนี้มีคลินิกความงามนะครับผมอยู่ที่เมืองขอนแก่นเหมือนกันซึ่งก็ จากทำแค่สกินแคร์ทำแค่แบบ จิ้มจิ้มแต่ตอนนี้กำลังจะเปิดศัลยกรรมจมูกหน้าอกอะไรเงี้ยครับก็ จะเปิด เร็วๆนี้ โกอ่า <coughs> ดิออร่าคลินิก ดิออร่าคลินิกนี่ก็สาขาหนึ่งนี้ตอนนี้มี มีฉีดฉีดจิ้มแล้วมันแบบจ่อยสินะพี่น้องแล้วก็ จมูกหมอจะเข้าเดือนหน้ากำลังดิวหมอจากโรงพยาบาล หลายอย่างทำหลายอย่างแต่บางอย่างก็ไม่ได้ออกสื่อ เหมือนคลินิกอะไรก็ไม่ได้ออกสื่อมากมายเพราะว่าคลินิกนี้ก็ให้น้องโกกีโกกีเขาเป็นคนดูแลซึ่งตัวนี้เราก็ทำด้วยกันกับน้องให้น้องดูแลซึ่งยอดก็โอเค โกกีก็จน โกกีเนี่ยเขาไม่ได้มีเงินซื้อรถซื้ออะไรเพราะว่าพี่ชายดิเขาทำธุรกิจต่างๆที่พี่ชายพี่ชายมอบให้นั่นนี่นู่นต่อยอดเขาก็ต่อยอดเป็น อืม เขาเรียกว่าอะไรทำให้เขาได้หาเลี้ยงกินเองได้อะ ลุคนี้เรียบหรู อยากให้มีสวน สำหรับเด็ก เห็นโกกิบอกบอสไม่โปรเจกต์ จริงๆมันมันหลายอย่างมากนะครับจริงๆมันหลายหลายอย่างมากซึ่ง ผมอ่ะ ก็ไม่ได้หลังๆหลังๆมาเราก็ไม่ได้ออกสื่อทุกอย่างเวลาเราทำอะไรเราเราก็บางอย่างเท่านั้น ถ้าธุรกิจตัวไหนที่มันแบบว่า ทำแล้วมันต้องใช้สื่อโฆษณามันก็ต้องใช้แต่บางตัวมันไม่ต้องใช้ก็ก็ไปได้อะไรเงี้ยนะครับ อืม ดูแล้วสดใสไม่อมทุกข์ จ้าคืออมทุกข์กันอย่างนะพี่น้อง บ่อมดิ ไม่อมทุกข์ เราจะไม่อมทุกข์ เราจะไม่อมทุกข์ จ้า จ้า อ๋อโอเค หลังโฉนด ฟิน พี่ รวยขนาดนี้ไม่น่าจะมีทุกข์นะจ้าผู้ใดเป็นคนรวยพี่น้อง คนรวยเป็นยังไงยังไม่เคยเห็นเลยใครบอก ใครบอกแค่ว่าใครเป็นคนรวยพี่น้องใครเป็นคนทำงาน จริงๆผมน่ะไม่เคยคิดว่าตัวเองรวยนะผม เป็นคนทำงาน ทำงานไม่หยุด ไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์ ขโมยขึ้นบ้านที่ไหน อ๋อโกกิโพสใช่ไหม ผมยังไม่อยากพูดนะไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องแบบยังไงอ่ะ ของผมโดยตรงอ่ะแบบผมจะรอให้น้องพูดเองดีกว่าเรื่องขโมยขึ้นบ้านน้อง ไห้โกกีโทรมาหายมาห้องพี่น้อง โกกีโทรมาร้องไห้หนักมาก พี่ชายก็ให้คำปรึกษา เข้าใจน้องอยู่ แม่ โฉนดมันอยู่อันอยู่อันอันออฟฟิศแม่ฉันต้องกลับไปออฟฟิศแต่อยู่ทางหลังเลย
เออได้ก็กลับมาค่อยส่งไป
โอเค
ได้
อ๋อโอเค โอเคกลับ สวัสดีนะครับ อ้าวเดินละเดินเดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่า น้องเรียนจบหรือยังยังครับ มากุญแจรถไปขี่รถมาไว้ข้างหลังแน่ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวผม <coughs> เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปงีบแป๊บนึงก่อนพี่น้องคอยสิเงียบอยู่เท่านี้แหละจักบาทสองบาทก่อน คอย